ไปก็เอาเลยเหรอ เอาไปก็จ่ายสิครับ
ได้เหรอ
รอ โอ้โห
ได้แล้วเหรอ
ดูน้ำกูก็รู้ละ ดูน้ำกูก็รู้ละ
มาแล้ว แล้วฉันยกไหวไหมเนี่ย ถ่ายวิดีโออยู่
มีไซส์ครับมีไซส์ครับ จุ่มไว้เลยเดี๋ยวพอลากเข้ามาให้ จุ่มลงต่ำๆมันเห็นกระชังแล้วมันตกใจ
โอเค โอเค
มีไซส์ครับมีไซส์ครับเอาปล่อยเลยเดี๋ยวพอยกเอง เออ มันเลอะเลย